หัวที่ไอจูข้าที่กะจริงๆถวยนางที่เก่าอุ้ยขี้ขาลิการสารบอกเล่า อ้าวสุริกตินา จำได้ไหมหนาทุกคานิโคศิวตะติยาวะอานา อ้าวสอง สองสี่หกสามสองสี่หกสามรู้ไหมท่านททุกขติยามาเยี่ยมยามถามข่าวทุกขติยาสารบอกเล่า ชวนนิกะเทวานาตาถึงแล้วเจ้าเท่า ถึงแล้วเจ้าทางทุกขติยาสาร นางนิทุกขติยาสารทุกชนิดจิตใจจำจวนทวนทุกข้อขอให้เข้าใจทุกขติยาสารนานเท่าไรใจจำโจททุกขติยาสารไม่ใช่โทษ ไม่ต้องโกรธไม่ต้องเคืองทุกขติยาสารให้รุ่งเรืองไม่ต้องกลัวเปลือง
ปากกาจะใส่อ่ะหาปากกาให้
เรื่องเล็กทุกขติยาสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นู่นนู่นนู่นมือมือมือกดมามือมือ มือกดมามือมือมือกดมามือมือ
โยกลงเด้
เจียนะเจียนะเจียนะคุณมา
อ อยากบืนจุงจะนับต้องบืนจงกรง
อยาก เออบ้านประเทศทงทมก็โอนมาพระคุณเจ้าเจ้าหนังตัวไปนะ
โอ้ยแต่เรียนมียังโอ้ย
ข้างกลอมข้างกลอม
ข้างกลอม
กรม กรมกลางนู
โอ้ยเย้ยข้างกลอม
เจียนะเจียนะ
ก็นิ่งเคย
โนซี่ล่ะไม่เห็นอะไรเลย
โดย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 
เคยเตะเอา
โดยยังเดาโดยยังเดาโดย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 ยังเดาโดยจะเฉียวช่วย
เตเจ้าเตเจ้าเต
คนเจ้า
โดยเจ้า
เจ้า
บ่มันเคยเตะ
ตัวเจ้าตัว
อ่อนอ่อนจังเลยเออบอกมาเลยเออบอกมาชาคำแน่บอกชาคำแน่
ตัวเจ้าตัวใจตัวเนี่ยอย่าช่วยเนี่ยแจว่าอาเฉียวค่อยไหลเฉียกับมาช่วยไหนเขียวไหลเฉียจ้านะ ตัวไหนช่วยเฉียกับกุยกุยกุยเจี้ยโอ้เชี่ยสุดจ้านะทักที่ตัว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 ดีใหญ่ได้
โอ้เจ้าดาวแต่นอกบ้านนี้เนาะ
ตัวใจกับกุยเชี่ยโอ้เชี่ยโอ้เกี่ยวโอ้เชี่ยโอ้เชี่ยกันนะที่ช่วยมีเสียอาตา โอ้ถอยเชี่ยกับกุยถอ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 ย
มาดิมากันเลยมือตึ๊บเลยสิเนี่ย
ถอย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 บอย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 พกพกเกี่ยวเอียเอียอู้อู้อู้ก็ไอ้ไอ้อู้ช่วยช่วยเสียชะชะ ชะชะช่วยช่วยใช้ใช้ชะเอียชะชะคุยเสียกะใส่ชูชะเจียวจุยไหนแต่เจียวหา
ลูกหลานบ่ฮู
สวยนางตาสีอุ้ยตาแจงเที่ยงโคชา
้ตาทวดลูกหลานบ่ฮู้ภาษาหยังเนาะขะน้อย
สวยลายเสียรวยชาลายเสียเสียเสียชูละกะช่วยลิเจียนะ
มึนตึบเลยทีนี้
สวยนางเจียวไทยลิใส่เจียวค่อยชะชะ
บ่ฮู้เรื่องดอกเว้าภาษาแบบนี้
ลือกาตีโกหอเที่ยววิทั้งเหนียวขี้ทาทาหรือบางเกกวเชี่ยวคุยลาย
นายทวดพ่อทวดเอ้ยฟังบ่ฮู้เรื่อง
เอาขอล่าม
สัตว์
ดอก
หน่อยดิล่ามล่าม
สวยนางเจียวขอทา นะที่กุยตาที่ขาคือฮีชูเสียละเดียวไว้นั่งใจอยู่ชาลิจะกุยไปนะ คุยละทานะโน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  หน่วยนางเหนียวโนเชื่อคู่ขาขาไม่ใช่ของเล่นท่านนะตัวไกลเลี้ยวกว่าหัวเชี่ยวขวยหลักตา อ้าวสินพื้นแพ้ว่าเด้อ อย่าว่างไว้โดยตัวเป่าหูบอตั้งแต่เก่าตั้งแต่แก่แผ่พื้น หูบอหูบอกลืนกันกินกลืนกันกิน
บ่ฮู้แล้ว
กินกันตายสุกติยาสารอย่ามักง่ายอย่ามักง่าย
บ่ฮู้แล้วพ่อแม่ตาทวดบ่ฮู้แล้วเนาะ บ่ทัน
ชัยชวนลิกติยาสาร
ตาทวด
สุขนาที่ขุ
ปู่ทวดบ่ฮู้
สามสี่เก้าสามถึงเก้าติวทา ตั้งแต่เกิดมาสามสี่เก้านะ ตั้งแต่เกิดมาสามสี่เก้านะ
สามสี่เก้า ตั้งแต่เกิดมาสามสี่เก้า
ทุกขติยานานเท่าไรทุกขติยาสารชั้นชุชิอวตา ที่ลุกาตินุตุหิค่ะที่กาตินา จำได้ไหมหนาทุกขานิโคสิวตติยาวะอานา อ้าวสองสี่หกสามรู้ไหมท่านทะทุกขติยามาเยี่ยมยามถามข่าวทุกขติยาสารบอกเรา
จำได้อยู่ขน้อย
ชวนนิกะเตวานาตาถึงแล้วเจ้าเท้า
สองสองสี่หกสาม
ถึงแล้วเจ้าทางทุกขติยาสาร นางนิทุกขติยาสารทุกชนิด จิตใจจำจวนทวนทุกข้อขอให้เข้าใจทุกขติยาสารนานเท่าไรใจจำโจททุกขติยาสารไม่ใช่โทษ
ปากกามาเขียนค่ะป้า ปากกามา
ไม่ต้องโกรธไม่ต้องเคือง
ที่เราว่าแล้ว มุดตึก
ทุกขติยาสารให้รุ่งเรืองไม่ต้องกลัวเปลือง
ปากกาอยู่ไสล่ะหาปากกาเนี่ย
เรื่องเล็กทุกขติยาสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าปากกาแล้วเขียนคำว่า
จิตใจจำจวนทวนทุกข้อขอให้เข้าใจด้วยช่วยเจรจาภาษาศัพท์
ประกาศนะ
ฟังให้ดีนะท่านครับจับจุดสะดุดดู ทุกขติยาสารยานได้รู้ ดูดีแล้วแนะแนวนำพาทุกถูกลูกให้หลักปักให้เที่ยงเลี่ยงให้งามถามให้ทาหู้
ออกสี่มันออกหกเจ็ดหนึ่งแต่ป้าซื้อหกเจ็ดสอง
บอยาผ้ากันเว้าอย่าผ้ากันดา หู้ บอให้เว้าว่าจาไข หู้บอหู้บอเป็นจังได
ใช่
ไผสิเว้าว่าไผไผสิเว้าว่าผ้ากะสร้างโถกระดาษกระดาน
ใช่ป้าจับจับมือจับขาเนี่ย
อยู่ในเฮือนในชานลูกหลานทักท้วง
เกือบได้สามตัวตรง
อย่าไปห่วงอย่าไปห่นแล้วแต่ผู้แล้วแต่คน
มากกำลังอาจารย์
สิวนเวียนวาด
นั่งอยู่
อ้าวแล้วแต่ทาสแล้วแต่ทอง
นะ จ่านักข่าวเขาก็นั่ง
เขาสิว่าว่าจังใดก็ให้พากันรับรองปกครองให้แมน
จ้ะ ป้าเอา
หูบอในลักแกนแมนแล้วให้รู้ฤทธิ์
พาคุณอาจารย์เขามานั่ง
ทุกชนิดฤทธิ์รู้แล้วให้ฟัง
หนูได้ยินเขาพูดนะ
หูบอหูบอหูบอสินสนากาสันไลสูหะทิยาการสารถึงเวลาบอกไว้
ก็
จุดใกล้ตามป่าทุกขิวาติยาสารซา
เกือบได้สามตัวตรง
อะละตาตา ท่านได้ทำมาถึงเวลาท่านต้องได้รับทุกกตะเทวการสารบอกแล้วนะท่านครับถึงเวลาท่านจะได้รับทรัพย์สินเงินทองทุกกะเตยาสารแต่ละห้อง
เขายังบอกว่าหนูอยากลงเรียงพระ
ล่องรับลินจินรับไรสุขเตยาสารลำบากตั้งแต่ปีกลาย
เจงกับเรานะเจงกับเรา เสียงพระอาจารย์
ทุกกายละลายสิ้นสุขเตยาสารอุดอัดดันมิน
ท่านนั่ง สอดส่องดูว่าเขามาจากไหน
ทุกขทินสาวะทิชาคูทุกกะเตยาสารยานได้แลดูชูชะชักทุกกะเตวตาติยาสารได้บอกรัก
ใช่ใช่สุดๆเลยค่ะ
อ้าวที่พักที่พาอ้าวสร้างศาลาให้เพิ่นอยู่หน่อยๆเด้ออย่าปล่อยอย่าแซงกันเด้อบัดนี้จื้อไว้ดีเพิ่นเกิดมาจากปีแต่บ่มีไผพอ
ใช่ ใช่เพราะพี่ส่งตั้งแต่ คุณพ่อของป้า
หูบ่บัดนี้ท่านได้ปั้นเขาโลหูบ่ได้พ่อได้เห็นนี่ล่ะถึงเวลาได้เป็นได้เห็นได้หู
เขาองค์มาเรียกัน หนูอยาก
สิมาอยู่ค่ำอยู่คูนสิมาให้มูนให้มัง
ไม่หนูอยากไปที่คุณป้าพา
อย่าพากันอังอย่าพากันอุก ทุกมานานแล้วหูบ่ลูกแก้วในเครือสิมาซอยมาเหลือในเครือในเขาหูบ่ได้บอกได้เราห
ยังไม่รู้
ูบ่ปัดเป่าเพียงปัง
สิรวยแล้วกูว่าลูก
อย่าไปเปรียบอย่าไปเปยไผสิหัวเราะฮาเฮ้ยก็สร้างเขยเขาโถหูบอเจาะจำเจียนเลี่ยนจำใจสุขติยาสารสั่นไต่เด้อทานสั่นไต่เด้อทานเบิ่งเอาให้ดี สั่นไต่เด้อทานเบิ่งเอาให้ดีบอกว่ามีกระต้องมา อ้าวพยาพักกันบอกกันจ้า สั่นลางเด้อทานเด้อสั่นลางเบิ่งเอานั่นล่ะคือสตางค์ให้ใส่ เบิ่งไว้ให้ดี มีบ่มีให้พึงเบิ่งให้ได้ สั่นไต่เด้อครับสั่นไต่เด้อครับนี่คือเพิ่น็มาให้
เบิ่งบ่เป นขน้อย
อยู่ไส
ทรัพย์
บ่มีหยังเลยอยู่
บ่เป็นจ้า
หูบ่ครับหูบ่ครับ
สั่นใต้
อาจารย์จะบอก
เห็นบ่
บ่ฮู้ค่ะบ่ฮู้ขน้อยบ่ฮู้คันคุณครูบาอาจารย์บ่บอกพ่อทวดแม่ทวดบ่บอกก็บ่ฮู
หอหับหอห้อง หูบ่เพิ่นมาปกครองมาให้ห้องมาให้หับ
้
หูบ่
เตะกลมๆเลย
บ่จ้าบ่ฮู้
เห็นบ่นี่เพิ่นหับทรัพย์มาให้แล้วให้พากันเอา
เตะล็อกตัวเล็กเลยล่ะ
หูบ่หูบ่
อืม
หูบ่เพิ่นมาซอยครอบครัวตัวของเฮาเบิ่งเอาให้ได้หูบ่สั่นไต่เด้อทานสั่น
อาเจล็อกเลย
ไปเบิ่งอยู่ไสเนาะบาดนี้
ไต่เด้อทาน
เห็นแต่ไต
เนาะ
อยู่สั่นไต่อยู่สั่นไต่
ซื่อๆค่ะบ่เห็นอีหยังเลย
บ่เห็นเนาะ
เขียนไว้อย่างงามบ่ต้องถามบ่ต้องทัก
สันใต้ไปได้ สิแนมหาไปได้
ทัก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 เด้อบ่ต้องทักบ่ต้องทูน
ได้บ่เห็นเนาะ
อันใดเนาะ
เบิ่งข้อมูลเบิ่งข้อมูลได้ทูนได้เถิดเกิดให้แล้วเบิ่งเอา
ปากเลย
อย่าพากันเป่าอย่า
เดี๋ยวเนาะ
บ่เห็น
พากันปัด
ค่ะน้อยบ่เห
หูบ่อย่าพากันเป่าอย่าพากันปัด
็น
โอ้ ตกวัดสันว่าตกข้าสันวังหูบ่พวกที่มานั่งนี่มีโศกเจ็ดคนหูบ่อย่าพากันบอกอย่าพากันวนมาเมดทุกคนมีโศกเจ็ดคนเท่านี้
เฮ้ย
หูบ่
โอ้
เห็นได้ใช่
ได้
อ่า
เขาบ่
ค่ะ
ตกไก่ลากา มาเมดมีเจ็ดคนเท่านี้ล่ะมีโศกอยู่ในนี้
อืม
เบิ่งให้ดีเบิ่งให้ได้
จะมาจากคน
นี่ล่ะเบิ่งให้ได้
จะมาเจ้าคนบ่
ตกไก่ลำเตา
มีโชคแค่เจ็ดคนไห
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
ว่าจะได้ทุกคนว่าครูบาอาจารย์เลย
เบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่ล่ะเบิ่งเอาสั้นไต่นี่เห็นบ่
สาม
หูบ่หูบ่
ห้าหก
โอ้ยหกคนเอง
มีโศกเจ็ดคน หูบ่
หกคนเอง
นี่อย่าเว้าต่ออย่าเว้าตามอย่าถามอย่าทักบอกให้หูแล้วอย่างคักคัก
นักข่าวมาหกคนเองมาได้โอ้
บอกให้หูอย่างคักคักอย่าทักอย่าทูนนี่ล่ะคือข้อมูลได้ทูนได้เถิดแจ้งให้เกิดแจ้งให้เกิดเปิดแล้วให้เบิ่งเอา
แมนบอก
หูบ่ โอ้ข้างในนี่มีโศกอยู่สามคนเด้อข้าน้อย
เอา
หูบ่ หูบ่อย่าพากันปออย่าพากันแซงเด้อ
เอา
ตุกไก่ลากาโอ้ข้างนอกก็มีอยู่สี่
ไปละนี่ ไปสู่หลายไปสู่ดีสิลูก
หูบ่ มีอยู่เท่านี้ล่ะหมดทุกคน
คือว่าจังสันเนาะ
อ่ะ อย่าเฝ้าเสียใจอย่าเฝ้าเสียใจย่างไปน้ำเพิ่นย่างไปน้ำเพิ่นเพิ่นสิเชิญเพิ่นสิชูนเองดอกเพิ่นสิบอกให้หู
พ่อตา
อย่าเฝ้าตู้อย่าเฝ้าติ สลิชัยมงคลอย่าเว้าดมกระเดียเสียสัตว์จัดกาเพิ่นมาดีเพิ่นบ่ได้มาหาย หูบอย่าพากันใจร้ายเพิ่นบ่ได้มาให้ หูบ่เพิ่นมาดีมาเด่นมาเห็นมาหูคันบ่รู้ไหลเบิ่งเอานั่นเห็นบ่อยู่ทางใต้นั่นเห็นบ่เห็น
อยากอ้อนกระเต้เจ้าอยากอ้อนกระเต้เจ้า
จุกกระได อาภาทิทุนะวติขะ อาภาทิทุนะอุละทิไอทุกขติยาเนาบ่อันทันไตดิ้งบ่ลูกไก่ลูกโถไตบ่เปิดดิ้งแต่ขี้ดัวอ่านอ่อนล้อแม่อ่อนบื้อ ทุกขติยากาสุมือ อาสุมืออาสุมือตาก้าวแม่อ่อนบื้อสุมือสุโจ ดิ้งบ่สุมือสุโจ
อย่าจับอย่าบายบ่
สุมือสุโจ สุมือสุโจ ตาก้าวแม่ตาก้าวแม่ อยากบื้นสิเอ เออจะนับจะนอน
จะ
จะนอน
ชอชอชอ ยากไปโตมึงแต่สี่
ตัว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  ตุกติงสังคุค่าอย่าเอาน้ำขี้มินมาพ่มเด้อ บ่ชอบบ่ชอบทุกกิตาใต้สุขีละขายสุริคาคา อาลุขติยาสารลุงลาศีลปุกะปิตานาตีลุกะเตยาสาร อ้าวลุกะเตยาสารไม่มีอะไรไม่มีอันตรายใดๆชุกะเตยาสารท่านชุมาดีทุกกะเตยาสารโอ้ โอ้โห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  โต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  โตต่อยตาตู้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 จูลี่ใส่ไอเสียเลียเลียเลียเอาเฮียว่าเลียไก่ที่กูตานายาที่คุยอาที่คุยจู ผู้เลี้ยสั่งไหนคู่ที่เขาว่าที่คุยตาปีไปจูแกกานะกูไก่ที่คุยไล่เสียกูอานาที่คุยตุงนางเตียงไข่ชูแค่ขาลิจีจูเจ้านางเสียงว่าจะตานะที่ถูโถเตียเจียงตรงกลางเชี่ยคุยไล่ใส่หนุ่ยเนี่ยอ่ะ ฐานี่คุยกันลิสั่งโถเทียอาตาตีอุที่คุยนางตันตีโอ นอที่ทุยที่อาติคุยขาขา ตุลิกาที่โช โอ้ โอ้ที่ใครละเสียสุเสบาติตัวนังเที่ยงขวายชาลุยไตเยอะตัวละเฉคุยน่าเจตา อ่า
บอกนี่ปุ๋ยนะ
ป่วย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 เชี่ยวอุ้ยแล้วสาสาชิกนะสุกานีป่วยชิกอาลีกุยนาป่วยชิกอุ้ยแล้วแต่อุตา
ตึ๊บเลยจะไหน
ป่วยชิกป่วยชิกลุยเชี่ยวกายเลียตัวแล้วเชี่ยวอุตา ลุยกาย
เจ๊กนอนเด้อ
โอ้ ลุยกายลิสีสา ป่วยชิกซานาป่วยชิกซานานี่คุยเชี่ยวเจ้าก็จ่อจ่อเจียวห่อห่อเจียวเจียวซาเจียวไว้ตา ลือขาตีก่อยเฉยเชี่ยหลายเที่ยวโคโกเนาะจิตาเอานาเจ้าอัวเจียงนู่เจียนะ จุยละกาบุทังตีลุยเส้นเชียงโคขะที่โถไม่มีกุยยาเอาเจ้าลิเทตา แต่จริงก็เจียวทิ้งที่ขามาจีกว่ากะหัวลิเสียละกะจิ้วคุยกะตาตาลิวจู่ลุยเตียนาทุยเสียตา อาจีคุยกะทิ้งทางเถียวชาลาติ้วตานาติ้วจู่ยีคุยตาตาทุถูเลียสลาย ยายอยู่ชุกขาขาโคจีจ่าโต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 บักโมเตโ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 ต บักโมเตบักโมเตโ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 ต
มาโตเต้
โต
ยังไงสั่งมาโมเต้โมเต้
โตเฮ้ยฉันเนี่ยโต
ตัวเนี่ย
<laughs>
เจงตบัดเหรอเจงตหอย
ก็เตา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 
เตาเตาเตาหอยจันหอย เตาหอยใช่ไหม
เจงตบัด
โตยางสู้เลยเนาะ
โมยางสรุเลยเนาะ
โมยางสู้โตยางสู้เลย
บ่ได้ยังซ้ำ
โมยางสรุเลยเนาะ
บ่ได้หยังสาม
บ่ได้ยังซ้
บ้านอุ้ยน่ะใจเลย
โอ้เขมรก็มีช่วยก็มีเจ็บก็มี ยังเมื่อยบ่
อย่างเมื่อน้อง
ำเมื่อว่าจะว่าจะเล่าจักปีเหรอ
ดองเนย
อืม
ใหญ่เตือนบ้านโมยูปี
ตาตาน้ำเย็นนี่น้ำเย็น
น้ำเย็น
น้
เจง
น้ำธรรมดาไม่ต้องน้ำเย็นหรอก
เออนั่นนั่น
น้ำธรรมดา
น้ำธรรมดาเลย
ไปเอาที่แล้ว
นี่
ำในแองในแองนั่นน่ะในแองในกระติกนั่นน่ะ
เออ
ให้เรากิน
มุนเดียกูว่า
เดียวเดียวเต็มเต็มเลยสบาย
โอ้ยเนาะ
เต็ม
เต็มเต็ม
เต็ม
เต็ม
อืม
ได้เต็มเลย
โอ้ข่อยว่าแล้ว
เจ้าได้เต็มตีมาเขาได้อีกเลย
ได้บ่
บื้น
น้องก็เขียนใส่ในกระดาษ
ก็เขียนแล้วเนาะ
เขียนใส่กระดาษแล้วเนาะ
พ่อใหญ่เราเอารอบเดียว
ก็เขียนให้แล้ว
พี่กับก่อนเนาะพี่ไม่ได้พี่
นี่กับ
เจ้า
มาเจ็ดคน
เจ้าตัดเขียนให้เนาะ
คนที่มามีโชค เออคนมา
จะให้เขาเขียนให้ว่า
เจ็ดมาเข้าเต็มเลยเนาะไอ้นี่สอง
เต็มปากกาจะเขียน
หก